สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เข้าฤดูร้อนของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ทำให้อากาศเราร้อนมากๆนะครับ สำหรับใครหลายคนนะครับ ก็จะเปิดพัดลมนะครับเพื่อ อ่า ระบายความร้อนนะครับ แต่ว่าจากที่เราจะระบายความร้อนนะครับ ก็จะเป็นว่าเราเพิ่มความร้อน อ่าให้เรานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆนะครับ ในการ อ่าเปิดพัดลมยังไงครับ หน้าร้อนนะครับ ให้เราอ่ารู้สึกเย็นสบายนะครับ ก็คือนะครับกลางวันนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่อากาศภายในห้องเรานะครับ หรืออาคารบ้านเรือนเรานะครับ จะร้อนกว่าด้านนอกนะครับ เราก็จะตั้งพัดลมไว้ลักษณะนี้นะครับ หันหน้าออกข้างนอกนะครับ แล้วก็เปิดพัดลมไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเปิดไว้แบบนี้ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อระบายความร้อนออกจากห้องเรานะครับ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะหันหน้าพัดลมเข้ามานะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดข้างนอก หันหน้าออกนอกไปได้ สิบห้า นาทีครับ แล้วก็ หันหน้าเข้ามานะครับ เปิดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดแบบนี้ไว้เลยนะครับ จะทำให้ อ่าเพิ่มความเย็นให้เรานะครับ จะไม่ร้อนนะครับ เหมือนที่เราเปิดอ่าตอนแรกนะครับ นี่คือ สำหรับกลางวันนะครับ ส่วนกลางคืนนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ส่วน เราเปิดพัดลมกลางคืนนะครับ เราก็จะหันหน้าออกไปแบบนี้ครับ เพราะว่าในช่วงเวลาเหล่านี้นะครับ เป็นเวลาที่อากาศด้านนอกนะครับ จะเย็นกว่าด้านใน ดังนั้นการจะทำให้ห้องเย็นลง นะครับ ควรเปิดหน้าต่างแล้วก็ประตูไว้นะครับ ก่อนจะนำพัดลมไปตั้งไว้ที่บริเวณหน้าต่างลักษณะนี้นะครับ โดยหันหน้าพัดลมออกไปด้านนอก เพื่อช่วย ระบายความร้อนนะครับ เดียวกันนะครับ ลมเย็นนะครับ ที่เราเปิดวันนี้ครับ ลมเย็น นี่ครับ ถ้าเราเปิดลักษณะนี้ครับ ก็จะทำให้เราเย็นสบายนะครับ เพราะว่า ลมด้านนอกนะครับ ก็จะสวนเข้ามาด้านในนะครับ ทำให้ห้องเราเย็นลงนะครับ แนะนำว่าระหว่างที่ เราเปิดพัดลมนะครับ เราก็ เอา พวกนั้นลงนะครับ อย่างเช่น ผ้าม่านนะครับ หรือมูลี่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้นะครับ ไปม้วนในใบพัดลมเราได้ คือเราเปิดให้โล่งเลยแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเย็นสบายนะครับ ห้องของเราครับ ก็ หลายท่านก็อาจจะใช้ผิดนะครับ วิธี การใช้พัดลมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ